สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมมิสเตอร์ไซโคโกครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมพื้นที่ หก ไร่นะครับสวน หก ไร่แห่งนี้มีชื่อว่าชีวาวิลล์โฮมสเตย์ครับชีวาวิลล์โฮมสเตย์สวน หก ไร่ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์แต่อย่างใด เรามีโปรเจกต์ที่จะพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นฟาร์มสเตย์เหมาะสำหรับคนกรุงเทพที่มีเวลาพักผ่อนน้อย ได้มาเยี่ยมชมธรรมชาติบนพื้นที่แห่งนี้ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าบัวที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ทั้งกลีบทั้งสี แล้วก็ตัวก้านเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆ วันนี้เราได้บัวไป ถวายพระแล้วนะครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอยมะม่วงกันนะครับ ที่สวนนี้มะม่วงค่อนข้างดกนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นมันออกดอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งปีนี่ก็เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้เราจะได้ มะม่วงกลับไปทำน้ำพริกมะม่วงกันนะครับ ผมก็จบแนะนำสถานที่ชีวาวิลล์โฮมสเตย์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปสอยมะม่วงต่อก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย